<laughs> แหมชอบนายแล้วฮะปีนี้ต้องเป็นปีที่สนุกแน่เลย
ได้โปรดอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวไปแล้วกันนะ เอาละต่อไป ไอ้นี่ผมไม่รู้จะพากย์เสียงมันยังไงดีวะ <laughs>
ครับผมเฮอร์แมน
ประมาณนี้น่าจะได้อยู่เนาะ
ครับผมเฮอร์แมน
และหลังจากนั้นเด็กใหม่ทุกคนของฮัชเรนก็ได้แนะนำตัวทุกคนจนเสร็จ เปรียบเทียบกับนักเรียนฟอนเทลแล้ว พวกเขาดูมียศที่สูงกว่าพวกเรามากเลย พวกเขาดูเป็นตระกูลที่ทรงพลังมาก และสามารถฝากความหวังไว้ได้ทุกเมื่อ นี่เหรอผู้คนของประเทศฮัชเรนฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลย เอาละแนะนำตัวเสร็จแล้ว
ต่อไปก็เป็นการทัวร์มหาวิทยาลัยแล้วล่ะนะ
นักเรียนฟอนเทลกับฮัชเรนตามพวกเรามานะ นักเรียนฟอนเทลจะไปกับอาจารย์เดริช ส่วนนักเรียนฮัชเรนจะไปกับอาจารย์เอง เราจะไปรวมตัวกันอีกทีหนึ่งที่ห้อง lecture hall แล้วเจอกันนะ Lecture hall นะฮะ lecture จะแปลว่าห้องบรรยาย lecture จะแปลว่าบรรยายนะฮะ hall จะเป็นเหมือนห้องประชุมแหละ ก็น่าจะแปลว่าแบบห้องบรรยาย ห้องอภิปรายประมาณนั้น หลังจากแยกกับอีกกลุ่มหนึ่งได้ พวกเราก็เดินทัวร์รอบโรงเรียนไปพร้อมกับอาจารย์เดริช เราผ่านสถานที่มากมายที่ที่แสงแดดสาดส่องกระทบกับผืนหญ้า มันช่างดูสบายตาเหลือเกิน เมื่อตอนที่ถามออกไป นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถมานอนหลับจะพักเบรกหรือว่ามาเล่นไล่จับแถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเล่นไล่จับด้วยเหรอ
ที่แรกเลยก็คือทางเข้าสู่ห้องหอพักของพวกนาย แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นด้วย ที่นี่เป็นห้องธรรมดาธรรมดา แต่นายสามารถสั่งขนมได้ที่นี่ พวกนายทุกคนจะได้กินอาหารในห้องอาหาร เพราะฉะนั้นไปห้องนั่งเล่นนี้เพื่อทานขนมเท่านั้นนะ
ในขณะที่ฉันสงสัยว่าเมื่อไหร่เขาจะพูดจบ ก็มีเสียงท้องร้องดังสนั่นมาจากนักเรียน
การพูดถึงเรื่องอาหารมาทำให้ฉันหิวนะเนี่ย
เสียงท้องร้องที่ทรงพลังนั้นมาจากคนข้างๆฉันเองแกรนท์ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะนะที่เราจะได้กินนะนายจะโอเคปะเนี่ย
ฉันจะทนแล้วกันนะ
อดทนไว้ก่อนแล้วกันนะ หลังจากนั้นฉันก็เห็นแสงประกายอยู่ตรงหน้า มันขึ้นมาอยู่เหนือหน้าฉัน มันโผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วลอยมาอยู่ตรงหน้าฉัน อะไรนะ่ะ มีอะไรเหรอ
ดูสิ สิ่งนั้นน่ะ
สิ่งไหนอ่ะ ฉันชี้ไปให้ออสการ์ดู แต่เหมือนเขาจะมองไม่เห็น ฉันพยายามที่จะเอื้อมไปหยิบมัน ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกว่ามันพอดีกับมือฉันเลย สิ่งนั้นนั่นก็คือการ์ด มันน้ำหนักเบามาก ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามันไม่มีน้ำหนัก ฉันพยายามที่จะดูใกล้ๆ แล้วก็เห็นภาพห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่อยู่บนการ์ดใบนั้น ฉันคิดว่าฉันต้องเก็บมันไว้ก่อนแล้วกันนะ บางทีตอนหลังฉันอาจจะรู้ก็ได้ว่ามันใช้ทำอะไรในตอนหลัง คุณได้รับห้องนั่งเล่น คุณได้รับห้องอาหาร เดี๋ยวเมื่อกี้นี้มีแค่ห้องนั่งเล่นไม่ใช่เหรอ ห้องอาหารมาจากไหนวะ โอเค ทิปก็คือเขาบอกว่าคุณอาจจะได้รับการในระหว่างการเดินทางใน story หรือก็คือในเนื้อเรื่อง มันจะได้ใช้เกี่ยวกับในสถานการณ์ต่างๆในอนาคต คุณสามารถดู list การ์ดได้จากตรงนี้ โอเค เมื่อคุณคลิก คุณจะเห็นว่าคุณได้รับการ์ดอะไรมาแล้วบ้าง เมื่อกี้นี้น่าจะเป็น location นี่ไง ห้องนั่งเล่น อันนี้ห้องอาหาร โอเค ยังมีแค่2การ์ดอยู่นะฮะเนาะ โอเค การ์ดที่คุณสะสมมาจะใช้เป็นตัวเลือกในการผ่านเข้าสู่หัวข้อต่างๆได้ พยายามเก็บมันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค จะจำไว้นะ
ต่อไปนี่คือหอพักของพวกนายที่พวกนายจะต้องอยู่ กำแพงมันบางมาก พยายามอย่าส่งเสียงดังแล้วกันนะ สามารถอาศัยได้2คนต่อ1ห้อง เลือกสักคนหนึ่งแล้วไปอยู่กับเขาแล้วกันนะ นายสามารถเปลี่ยนได้ตอนหลัง ถ้างั้นเรามาดูข้างในกันแล้วกันนะ
หลังจากที่เราเข้าห้องมา ข้างในห้องมีทั้งเตียงนอนและโต๊ะทำงาน
ยังไงก็ตามพวกนายคงสงสัยว่าห้องไหนคือห้องที่ดีที่สุด นั่นอยู่ที่ตัวเลือกของพวกนาย เพราะเหมือนกันหมด
เราต้องเป็นคนเลือกเหรอฮะ รู้สึกว่ามีอิสระมากกว่าที่ผมคาดคิดไว้สิ
นายต้องการห้องแบบไหนอะ
ฉันไม่ได้เลือกมากขนาดนั้นซะหน่อย ฉันอยู่ห้องไหนก็ได้ แม้แต่ห้องใต้หลังคาฉันก็ยังอยู่ได้เลย ถ้ามันไม่มีหยักใยแล้วก็ไม่มีหนูนะ แสดงว่าอาโกเคยอยู่แบบนั้น
โอ้ถ้างั้นก็เลือกห้องนี้เลยสิเป็นห้องของนาย
ฮะ
นายเลือกแล้วนะ
ก็โอเคมั้งฮะ <laughs> เดี๋ยวเหมือนโดนเลือกเองอัตโนมัติ <laughs> คืออะไรวะ
เอาจริงเหรอ
ยังไงเราก็ต้องไปอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาอยู่แล้วนี่นะ
นายพูดก็มีเหตุผลนะ และนายละออสการ์
ฉันตัดสินใจว่าจะอยู่กับคนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อะนะ ฉันอยากอยู่กับคนที่ไม่ค่อยชอบส่งเสียงดังเท่าไหร่นะ ฉันก็ไม่ได้ส่งเสียงดังขนาดนั้นนะ คิดว่า
ฉันเป็นคนที่กลเสียงดังมากเลยล่ะ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วก็นายจะไม่มีปัญหากับฉันแน่ๆ
นั่นแหละปัญหาใหญ่ที่สุดเลยล่ะ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่มีวันแชร์ห้องกับนายแน่ๆ แสดงว่าออสการ์จะไม่อยู่กับเราแน่ๆนะ เอ้ย หรือออสการ์จะอยู่กับเราวะ ไม่มั่นใจ
อ๋อทำไมนายนี่นายใส่แย่อย่างนี้นะก็ได้ งั้นฉันจะอยู่กับอาโก้
ฮะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเหมือนเราโดนผลักไส อยู่กับคนที่กลเสียงดังมากเลยเหรอ ฉันจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ออสการ์นายสามารถมาพักที่ห้องเราก็ได้นะ ถ้านายรู้สึกเหงานะ
อย่าเปลืองน้ำลายเลยนะ โอ้ ในระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่ ก็มีการ์ดอื่นลอยมาที่หน้าฉันอีกแล้ว คุณได้รับห้อง อีกแล้วเหรอ มีรูปของห้องอยู่ ยังไงก็ตาม ฉันน่าจะต้องเก็บมันไปด้วย ยังไงก็ตาม สุดท้ายแล้วฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะอยู่กับแกรน
และนี่คือห้องอาบน้ำนายสามารถมาอาบน้ำตอนไหนก็ได้ในระหว่างที่อยู่การฝึก เพราะฉะนั้นนายไม่จำเป็นต้องอาบน้ำในที่ที่หรูหรามากนักหรอก แต่ห้องอาบน้ำจะปิดทุกๆ 10 โมงเย็นเพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มล่ะ เฉพาะอาจารย์เท่านั้นที่จะใช้ในช่วงเวลานั้นได้ มีบทลงโทษสำหรับพวกที่ไม่กลับห้องในตอนเย็นด้วย เพราะฉะนั้นระวังด้วยละกัน นี่คือคำเตือน
ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่จะเป็นคนทำโทษเรานะ <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ หนูยอมให้คุณทำโทษครับ มัดลงโทษหนูบ่อยๆ
การอาบน้ำไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบเลยนะเนี่ย
โอ้ยแกนไม่ต้องห่วงเราก็เหมือนกัน <laughs> ทำไมนายถึงไม่ชอบมันล่ะ
ฉันไม่ชอบความร้อนอะเพราะฉะนั้นการอาบน้ำหลังจากที่ฝึกมา มันก็เกินไปสำหรับฉันแล้วล่ะนะ
นั่นอธิบายเรื่องกลิ่นตัวของนาย <laughs> โอ้แกนนายอยู่กับเราได้
ฮะ อะไรนะ ฉันตัวเหม็นเหรอ
เอิ่ม ก็น่าจะใช่ละมั้งฉันคิดว่าไม่นะ เออนายกลิ่นแย่ชะมัดเลย นายทำให้ฉันป่วยได้เลยนะเนี่ย
บ้านแกสิหุบปากไปเลย
ได้การ์ดอาบน้ำมานะฮะ
สุดท้ายคือห้องน้ำฉันคิดว่าฉันคงไม่ต้องอธิบายอะไรกับห้องนี้นะอ้อเกือบลืมทำความสะอาดหอพักทุกครั้งด้วย เป็นมารยาทอะนะ อย่าให้มันดูเหมือนรังหนูมากเกินไปแล้วกันนะ
ผมจะระวังเรื่องนั้นนะฮะ ใช่แล้ว รักษาความสะอาดหน่อยแล้วกันนะ
ออสการ์ ฉันรู้เลยว่านายเป็นคนชอบทำความสะอาดนะ
ใช่ ฉันชอบ แต่นายรู้ได้ไงอ่ะ บางทีนายอาจจะได้รับเลือกมาเพราะว่านายมีสายตาที่เฉียบคมก็ได้นะ
ไม่อะ
ฉันหมายถึงทำไมนายไม่นึกถึงสิ่งที่ตัวนายคิดก่อนหน้านี้บ้างเลยล่ะหืม
นั่นคือสิ่งที่นายพูดเกี่ยวกับคนที่มีความเข้มงวดกับตัวเองสูงงั้นเหรอ
Stick up his ass นะฮะ หรือว่า stick up someone ass นะฮะ หมายถึงบุคคลที่มีความเข้มงวดกับตัวเองสูงนะฮะ หรือว่าตรงไปตรงมานั่นเองนะฮะ เป็นคำแสลงนะ ซึ่งจะบอกว่าไอ้คำนี้เนี่ยเป็นคำหยาบด้วยนะฮะ คือ stick up his ass นะฮะ ก็คือเป็นเหมือนด่าในทางอ้อมๆนะฮะว่าแบบเป็นพวกเข้มงวดกับตัวเองสูงประมาณนั้นนะ อะไรนะ ก็อาจจะใช่ละมั้ง ฮะ <laughs> หลอกล้อกันเองซะแล้ว
และนั่นคือทั้งหมดของหอพักแล้ว ต่อไปฉันจะบอกว่าที่ไหนที่พวกนายควรจะอยู่นะ
โอเคได้ห้องน้ำแล้ว นี่มันหมายความว่ายังไงนะ หลังจากเรียนรู้เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้ว เราก็กลับมาที่โถงทางเดินใหม่
มีบางอย่างที่ฉันควรจะบอกนายเกี่ยวกับตอนที่อยู่ที่นี่อะนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพยายามไปกับคนอื่น อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในตอนที่พวกนายอยู่ร่วมกันด้วย แล้วก็อย่าออกจากมหาลัยโดยที่ไม่มีคำสั่งอะไรก็ตาม คิดซะว่าที่นี่คือโลกทั้งใบของพวกนาย นั่นแหละคือสิ่งที่หน้าใหม่อย่างพวกนายควรจำ หลังจากที่พวกนายเรียนรู้กันอยู่ที่นี่แล้ว พวกนายก็จะอยู่ได้เองแล้วล่ะ
ได้ทางเดินด้วย เอามาทำไมวะ
โอเค เรากลับไปที่ห้องบรรยายเลยแล้วกัน เราจะไปเจอกับเซริโอที่นั่น
ขอบคุณนะเดริช
ไม่มีปัญหา ฉันฝากที่เหลือไว้กับนายด้วยแล้วกัน
เราดำเนินทางจากห้องพักของพวกเรามาถึงห้องบรรยาย และอาจารย์เดริชก็ส่งต่อให้อาจารย์เซริโอ ฉันคิดว่าอาจารย์เดริชเขาได้ทำหน้าที่เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้